ไม่กล้าทำกลัวมันเป็นขึ้นทีหลัง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ว้าว ว้าว นี่คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขนมบ๊ะจ่าง ทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ กินข้าวไปแล้วด้วยทุกคนแบบว่าโทรมมากแบบตื่นมาแล้วก็แบบ ปวดแขนหนักแขนมากนะคะ
ไม่ตัด
กะว่าจะไม่เอามีดก็ได้ นี่ไงกรรไกรอยู่ข้างๆแม่นี่ไง แล้วก็แบบกะว่าไม่ไลฟ์หรอกอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไปเดินเดินผ่านไปเห็นแม่กำลัง อุ่นบ๊ะจ่าง โอ้ก็ต้องขอบคุณแม่นานะคะ ก็ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเฮ้ยของถึงแล้วได้กินแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย ขอบคุณแฟนเพจนะคะ แม่นานะคะ แม่นาศรีวิมลนะคะ นี่ค่ะ ส่งบ๊ะจ่างมาให้
เดี๋ยวมา
บานอ้วนและครอบครัวนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ไปค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบานอ้วนงานยุ่งด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ น้องชวนแล้วแต่ว่าไม่ว่างนะคะ นี่จ้า งานยุ่งนะตัวเอง ชีวิตจริงไม่ได้แบบว่าที่จะไปไหนมาไหนได้ ตลอดนะคะ <laughs> แฟนเพจก็อยากให้ไปอ่ะเนาะใช่ไหม
พอทิ้งไปกลับมาก็หัวจุกตูด
นี่ค่ะ นี่จ้า ขอบคุณนะคะไฟเซอร์เหรอ ก็ปวดแขน แต่ว่าก็ไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่ออะไร แต่ก็ปวดแขน อร่อยจริงๆอ่ะ แกทำอร่อยจริงๆนะแม่นา ก็ส่งมาให้บานอ้วน หอมดี ยายดมก็ชอบ อร่อยจัง หนึบหนึบ กลัวเดือนหน้าจะไปบูธโมเดอร์นา ก็ รู้สึกปวด แล้วก็หนักแขนมาก กินพาราไปสองช็อตละ ช็อตเมื่อวานกับช็อตเมื่อคืน เมื่อวานหลับไปตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่ม คิดว่า3 ทุ่ม ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ตื่นมาอีกทีตี 1 40 41 45 47นี่แหละ นอนอีกทีตอนเช้า5 ตี 5กว่าๆตื่นมาอีกที9 โมงคือนอนเยอะ พักผ่อนเยอะ แต่ว่าลุกขึ้นมา ทำงาน ลุกขึ้นมานั่งทำงาน มานั่ง นำเข้าสินค้า
มาทำอะไรตอนตี 3ตี 4เห็น
นั่งนำเข้าสินค้า ที่แน่ๆได้ผ้า เช็ดตัวผืน1 คูณ 2 เมตรอะ ประมาณพันกว่าผืน ของถึงใน 3-4 สัปดาห์นี้แหละ
อร่อย
ทนลูกตื้อแฟนเพจไม่ไหว เมื่อไหร่จะเอาผ้าเช็ดตัวมาอีกอะไรเงี้ยผืนใหญ่ ก็เลยไปดิว ทุนสูงขึ้นนะ ว่าแล้วทำไมเขาขายกัน399ไปเจอในเว็บไซต์ไหนวะ เอามาจากโรงงานเดียวกัน ขาย543 บาทพูดนะ ก็เลยว่าอู้ ไม่แปลกใจทำไมเราแบบว่า ขายได้เยอะ อร่อยมากเลยอะ แม่นาทำอร่อยนะคะเนี่ย รสชาติแบบนิ่งสนิทแบบว่าเหมือนเดิม คือแกส่งมาให้กินหลายแบบติเฉลี่ยปีละ1 ครั้ง
จ้อย
ข้าวหนึบเครื่องเทศหอมอร่อย กุ้งแห้งหมู แล้วก็อะไรอะแปะก๊วยเหรออันเนี้ยถั่วลิสง ไข่แดงไข่เค็ม หมู มีกุ้งแห้งนะลุง
อร่อย
<laughs> ยายดมชอบ ไข้ หนูว่าไม่ไข้อะแต่มันปวดเนี่ย หนูไปถึงโต๊ะฉีดแล้วนะ พี่โอเปิ้ล หนูไม่รู้ว่าต้องบอกเขาแล้วก็แยกไปอีกโซนหนึ่ง ตั้งใจจะฉีด subcutaneous เพื่อ ลด แบบ side effect ที่มันจะปวดกล้ามเนื้อ พอไปถึงแล้วเอ๊ะเข็มเบอร์25ก็ฉีดได้เข็มเบอร์25แต่ถ้าเบอร์27ก็ดีนึกอยู่ในใจเห็นเขาละ พอไปถึงขอฉีด ภาษาไทยเลยชั้นใต้ผิวหนังค่ะอะไรเงี้ยแต่บอกเขาเป็นศัพท์นะ เขาบอกมันต้องไปอีกโต๊ะหนึ่งก็เลยแบบไงดีวะ พอดูคิวแล้วโอ๊ยยาว อ่ะ muscle <coughs> กล้ามเนื้อก็ได้
เดินมามันหา
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เช็ดเอบวัด
ก็ปวดค่ะทุกคนปวดเนี่ย
เก็บไปมัน อะไรป่ะ
เมื่อวานถ้าให้ไปไลฟ์สดไหวก็ไหวนะแต่ก็คือแบบ
เนี่ย มันมา
พ่อกับแม่ไม่ให้ไป มึงนอน พักนะลูก พอดีพี่ชายครอบครัวมาก็นั่งอยู่ที่นี่ก็
เก็บอาหารมัน
พอเด็กๆกลับครอบครัวพี่ชายกลับก็ หลับเลยค่ะ ไม่ได้อาบน้ำด้วย มาอาบตอนนั่นแหละตี 1ตี 2อ่ะ แล้วก็นั่งทำงานกินครัวซองไปชิ้นหนึ่ง งงมากพี่จีนก็ไม่นอนนะ หรือเขาทำงานกัน24 ชั่วโมงวะ คือมันอ้วน F ของจากจีนเนี่ยเราต้องแชทคุยเนาะ ใช้ translate คุยเอา นางก็ตอบนะ ต่อราคากันไปกันมาวิ่งกันเป็นหนังอินเดียอยู่พักหนึ่ง มันก็ได้ลดเยอะอยู่นะ เขาก็ทำงานกัน24 ชั่วโมงนะ
เป็นไรรถปิกอัพเลย
บางโรงงานอะ อ่ะกินไปกินมาจะหมด
กินให้หมดดิใครเขาว่าอะไร
สั่งไอ้เปิดอีกสิ
สวัสดีป้าดาค่ะ ก็ฉีดวัคซีนแล้วรู้สึกว่า
โอ้ย
ป่วยนิดหน่อยอ่ะไม่ได้เยอะมาก ปวดแขนมากยกแขนแบบ หนักแขน แล้วนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จิบน้ำบ่อยๆเอาโอเคค่ะ ถ้าถามว่า ฉีดกับไม่ฉีดอะเลือกอะไรฉีดนะคะ อร่อยอ่ะ อ่ะแกะใส่ให้พ่ออ่ะเดี๋ยวหนูทำให้ ป้านาทำอร่อยมากน่าทำขายนะ แกทำไหวเปล่า แกนั่งวีลแชร์ด้วยนะเนี่ย แกยังอุตส่าห์ทำให้
เนอะ
คนที่ซื้อวีลแชร์ให้แม่เนี่ย
โอ้
คนที่ซื้อวีลแชร์ให้แม่ตอนที่แม่นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วแกตัวแกเองอ่ะแกก็นั่งวีลแชร์
อืม
นะแล้วแกก็ยังอุตส่าห์พยายามให้ลูกหลานช่วยแบบว่านั่งทำแล้วก็ให้ลูกหลานค่อยๆเสิร์ฟ
ไปหายาดมแล้วเหรอ
คนเชยคนเคย
เออ
คนแบบอยาก อย่างนี้ตายฮะอย่างนี้ตายฮะ
เนี่ย ใช่
พอนะแกก็ทำอยู่เรื่อย
เนี่ย แน่นปึ๊กเลยเครื่องอ่ะ กลิ่นพริกไทยยังติดปากติดลิ้นเลยเนี่ยมาอาจารย์มาสิคะ จะใส่พ่อ
กินด้วยกันนั่นแหละ
พ่อกินไม่เยอะหรอกที่รัก
อื
อร่อยจังอร่อยจัง
มพูด
พ่อแบ่งให้
จะกินนะพูดแล้วกินไม่เยอะเลย
ขอโทษ เบรกเหรออ่ะ
กักไว้ก่อนเลย
เฮ้ยแคะไม่ออก แคะไม่ออก
พูดกักไว้ก่อนเลยพ่อเนาะ
อืม
โนเปล่า
นี่ กินไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะWhat is that?
ทำไมก็ไม่ใส่ไส้เผือกไส้มันไส้อะไร
Chinese style
อ่ะ ตอบ
Chinese
เอาไป
food we call บ๊ะจ่าง บ๊ะจ่าง
ใบไผ่เหรอพ่อ
Sticky rice and
นี่วันนี้
pepper shrimp dry shrimp yolk and peanuts in some kind of leaf and steam. <laughs> Ooh, too difficult for
ไข่ด้วยเหรอ
explain for you.
ไข่แดง
Chinese
ไข่เค็มเหรอ
food
อ๋อแอปเอาเลย
บะจ่าง
เอาเลย
บ๊ะจ่าง หยุดไม่ได้อดบ่ได้อดบ่ได้หมูเนี่ย
เอายาดมมากินนะ
หนับๆอร่อยจริงๆของเขาอะ ยายดมอะ
คนมีบุญนะ
จะชอบกินอันนี้แล้วเรากินแล้วแบบ
คนมีบุญเลย
ต่อไป
ที่มาจัง
ไปกินเจ้าอื่นนะ กลายเป็นไม่อร่อยไปเลยอะเชื่อไหม ของเขาอร่อยมากเขาไม่ได้ขายนะ
คนมีบุญเหรอ
คนทำเนี่ยนั่งวีลแชร์นะ
สุดยอดเลย
แล้วทำออกมาได้อร่อยขนาดเนี้ย
คนเราแบบ ดูเฉยไม่ได้อะชอบทำบุญทำอะไรไปงั้นเนี่ยอย่างเงี้ยตายกันนะพอเขาต้มเห็นไหมเนี่ย แล้วเอ๊ะมัน
ปวด ตรงเข็มสองไข้2
แจกเขาอะไร
วัน บาดอ้วนก็เข็มแรกมีปัญหาเข็มสองไม่มีอะไรเข็มสามปวดแขน แล้วก็รู้สึก ไม่สบายตัวเท่าไหร่แต่ก็โอเคค่ะ อร่อยอะ ถ้าวางก็หมดอะวางไปเรื่อยๆก็กินไปเรื่อยๆได้อะ อร่อย
เจียงเลย
Is that sweet? Mellow, salty, a little sweet and hot black pepper. Good.
ไอ้
It's so mellow, tasty.
ปฏิทินไม่มีเหรอ
โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเป็นช่วงๆนะ <coughs> เดี๋ยวเจอกัน
ของพระพยอมนะ ได้มาห้าอัน